ใหญ่
โชคดีนะเนี่ยวันเนี้ย
สวัสดีครับผมการ์ตูนเมืองจันทร์นะครับ
ไม่ไปไหนไปมา
งานใหญ่แต่เปี้ยใหญ่
นี่ครับเช้านี้ครับ
ยิ่ง
นะครับ ได้
ยิ่ง
สมเด็จบางขุนพรหม
ก็
ไม่เกี่ยวยุ่งก็ไม่ได้เกี่ยว
นะครับ
ก็ถูกแล้ว
พิมพ์ฐานแซม
เพื่อนไปก็ไม่เกี่ยวถ้าไปก็ไป
มีลงรักนะครับ มีคาบกุมีลงทองด้วยนะลงทองมีลงรักด้วยนะนี่
คือตาหน้าผมก็ เอาไปช่วยงาน
ได้
อ้าวแล้วจะรู้ว่าถ้าผมเอ่ยปากช่วยใครนี่ส่วนใหญ่จะดูดี
ครับ
เพราะว่า พี่ลุงนี่ติดใจที่จะบ่อยๆเพราะจะติดใจที่อะไรนะ
ตอนแรกผมดูเป็นวัดระฆังนะเนี่ยแต่เนื้อเป็นบางขุนพรหมเลย
ที่กัน เราวัดกมมูลใช่ไหม
เนี่ย อาจจะฝากกุก็ได้นะครับนี่
เนี่ยผมไม่เคยช่วยใครขนาดนั้นนะวิ่งไป3วัน
ครับ
วันน้ำมันบักพัน ไม่คุ้มก็ไปกลับมันก็วันละ 500
ไม่คุ้มแต่มันก็ยังดีแต่อย่างน้อยก็จะได้
นี่ครับได้มาเมื่อเช้าแล้วนะครับ
รู้ใจ
นะครับพี่ FC นะครับ ดูให้ชอบแล้วทักมานะครับ
ใบไม้ใบไม้
นี่ครับ คาบไข่นะพี่คาบไข่นะของกุนะครับนี่
มันมีอยู่สองที่ที่หน้า
ครับเดี๋ยวผมปักหมุดทิ้งเบอร์โทรและ ID ไลน์ให้นะครับ
โอ้ยเหล้าใคร
ถ้าสนใจก็โทรมานะครับผมแล้วสวัสดีนะครับ
นะ กินป่ะ